สุกรผมแม่นี้16 เต้าเนี่ยแม่นี้นะ16 เต้า นี่แม่นี้ เลี้ยง ลูกเก่ง หมูสายพันธุ์นี้ครับ ผมไม่เคยดูมันเลยเวลามันคลอดปล่อยมันเลยลูกใครลูกมันดูเอง นะเลี้ยงลูกง่ายครับเวลาใกล้จะคลอดเนี่ยเอาฟางห่อใส่ให้ใส่คอกแบบนี้แหละ เอาฟางห่อใส่เลยครับเดี๋ยวเขาก็เลี้ยงเขาเอง ปล่อยไปเลยมีสี่แม่ให้มันคลอดอยู่ที่เดียวกันในคอกเดียวกันนะ ผมทำมาแล้ว สี่แม่ขังรวมกันมันคลอดลูกใครลูกมันเลี้ยงเอาเอง แย่งกันจ้าละวันครับแม่ไหนน้ำนมดีมันก็วิ่งไปกินนะเด็กเด็กๆคือหมูเนี่ยเขาจะเลือกกินแย่งกันแย่งแม่นั้นไปแม่นี้ นะ แย่งกินนมโอ้ถ้าเป็นคนแย่งกันทำงานนะประเทศชาติเดี๋ยวรวยตาย เจริญมั่งคั่ง แย่งกันแบบหมูลูกหมูแย่งกินนมดีไหม แย่งกันทำงาน นี่ก็พูดไป มาชมนะครับ ชมกันเล่นๆนะ เลี้ยงคุกกันกับหมูขุนเนี่ย สุกรพันธุ์สาวเนี่ยคุกกันเลย ท่านใดอยากได้มานะครับที่คุกเนี่ยเพื่อให้มันแข็งแรงและต่อต้านโรคนะที่คุกกับหมูขุนเนี่ยครับ เลี้ยงผสมกันเนี่ยเพื่อให้มันต่อต้านโรค ให้มันแข็งแรงเวลามีลูกมันก็จะเป็นลูกหมูขุนที่มันแข็งแรง นะคุกไปเลยครับ เขาจะได้แข็งแรง นี่ตัวนี้เล็กที่สุดเนี่ย เขาเป็นสุกรพันธุ์แท้ นี่ เล็กน้องเล็ก เอามาไว้เอามาฝากเขาเขารังแกก็เลยมาฝากคุณลูกพี่ไว้ลูกพี่ไม่เป็นไร รุ่นพี่ไม่กัดก็มาอยู่นี่ อายุน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยตัวนี้ เป็นพันธุ์แท้ครับพันธุ์แท้ละสองสายมาคู่กับหมูขุนไว้อยู่เนี่ยมาเลือกครับ ท่านใดอยากได้มาเลยนะผมจัดให้เลยเนี่ย ยาวๆใหญ่ๆลึกๆเนี่ย ยาวใหญ่ลึกครับ สุกรแม่พันธุ์สองสายแม่พันธุ์แท้ นี่รุ่นลูกนะ รุ่นลูกที่ลงมาใหม่ <laughs> นอนนะ เอ๊ะตัวนี้น่าสงสารเขานะ ไอหมูตัวโตรุ่นพี่ที่ขายไปเนี่ยงัดมันทีเดียวขาหักเลยโอ้เกือบตายแกไม่ตายเนาะ เดินแค่แยกขาหักเลยเนี่ย ชีวิตของเขาก็ต้องเลี้ยงไปครับ เลี้ยงไว้ ตราบใดที่เขาไม่ตายก็เลี้ยงไป ไม่เคยฆ่าสัตว์หรอกนะเลี้ยงเขา Animal Welfare เปิดพัดลมให้หน่อยดิมันร้อนนะ ร้อนร้อน ลืมเปิดพัดลมให้โอ้ถ้าเปิดพัดลมให้มันจะระบายแก๊สมีเทนดี เปิดพัดลมให้หน่อย หมุนแล้วนะหมุนแล้วนะเด็กๆนะ หมุนแล้วหมุนแล้ว มันร้อนถ้าไม่เปิดให้แล้วมันไม่กินอาหาร ให้อาหารเต็มถังเหลือเท่านั้นแหละครับโอ้โหมันกินดีนะ ให้อาหารเต็มถังเหลือที่เดียวเองมันกินดีนี่ เปิดพัดลมให้กัน พัดลมเพดานก็ จะพังแล้วไหมเนี่ย20 ปีแล้วนี่หมุนอยู่อ้าวโอเคใช้ได้ครับ ชมกันคลิปหน้าครับ